สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาชวนกันทำป้ายห้อยกระดาษ หรือเรียกว่า tagpaper นะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้แห้งค่ะ เริ่มเลยนะคะ เราก็เตรียมดอกไม้แห้งไว้นะคะ แค่ช่อเล็กๆเองค่ะ วิธีทำดอกไม้แห้งก็อยู่ที่ด้านบนนะคะนำกระดาษมาค่ะ เราก็เอาดอกไม้แห้งจัดวางในมุมที่เราชอบนะคะ สิ่งที่เราจะมาช่วยในการติดกันก็คือครั่งค่ะ วิธีการใช้ครั่งเราก็จะมีตัว ไอ บอกไว้ให้นะคะ หรือใครดูที่ description ข้างล่างก็ได้ค่ะ เมื่อหลอมละลายครั่งได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามาเท ขอให้ระมัดระวังในความร้อนด้วยนะคะ เราเอาสแตมป์ที่เรามีอยู่นะคะ แปะลงไป และรอให้แห้งค่ะ แล้วเราก็นำออก แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้การ์ดนะคะ ที่ตกแต่งด้วยดอกไม้แห้งแล้วค่ะ เราทำป้ายห้อยนะคะ โดยการเจาะด้านข้างบนนะคะ ให้เป็นรู แล้วก็ร้อยไหมเข้าไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับป้ายกระดาษง่ายๆ ตกแต่งด้วยดอกไม้แห้งค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ